สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ by โก้ธีรศักดิ์ครับ ให้สมกับสโลแกนนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์ไม่ต้องมาดู แต่ทุกวันนี้ที่ทุกคนต้องดู เพราะว่ามันคือรายการโปรดของคุณครับ เจอโก้ปุ๊บก็ต้องเจอแขกรับเชิญที่เลอค่านะครับ วันนี้เลอค่าจริงๆเลย ต้องบอกว่าสวย มีมง และก็มีความสามารถ รวมไปถึงเธอฝ่าฟันเนี่ย จนเรียกว่าจนได้อะยังไงก็จะจนได้ วันนี้เป็นวันที่เธอได้หมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสายสะพายมงกุฎและอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ และเป็นเวทีหนึ่งที่คนกล่าวขานว่า เธอสวยจริง ๆ สวยเกินใครในประเทศตอนนี้นะครับ ไปพบกับ Miss Tiffany นะครับ ปีล่าสุด สองพันยี่สิบ น้องร็อคขวัญลดาครับ
กว่า แปด ปีในวงการประกวดนางงาม จุดเริ่มต้นประกวดนางงามตั้งแต่เมื่อไหร่ ด้วยความสวยบวกกับความสามารถของเธอ จึงทำให้เธอโกอินเตอร์ดังไกลไปถึงเมืองจีน มีผลงานภาพยนตร์เรื่อง สิ้นหลินไถเหมยลี่ ที่ฉายในโรงภาพยนตร์และแอปพลิเคชันของจีน และประเด็นดราม่าเรื่องช็อคไมค์เป็นอย่างไรบ้าง เราไปฟังเรื่องราวทั้งหมดได้ในรายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ BY โก้ธีรศักดิ์
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องร็อคขวัญลดา Miss Tiffany สองพันยี่สิบ ครับ สวัสดีครับน้องร็อคครับ
สวัสดีค่ะ
สวยสง่ามาก
ขอบคุณค่ะ
คือพี่อ่ะเป็นคนหนึ่งที่ไปเชียร์ติดขอบเวทีเลย
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
วันที่ประกวดวันจริงนะครับ ที่เออเขาเรียกว่าลงโชว์ของ
ใช่โรงละครทิฟฟานี่โชว์ค่ะ
โรงละครของทิฟฟานี่ แล้วก็คือโดดเด่นมาก น้องร็อคนี่คือแบบว่าลอยมาตั้งแต่แบบอยู่บนเมฆลอยมาเลยอ่ะ คือมันเหมือนแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าปากคุณน้องหมด วันนี้เราเลยต้องมาพูดมาคุยกันพร้อมกับต้องบอกว่าน้องร็อคเป็นหนึ่งคนที่รับมงกุฎปุ๊บ กระแสก็มาไม่หยุดยั้งเลยค่ะ มาเรื่อยๆ มาเรียงๆวันนี้เรามารู้จักตัวตนของน้องร็อคอย่างแท้จริงนะ
มาเรื่อยๆค่ะ
น้องร็อคเป็นใครยังไงมาคะตั้งแต่แบบว่าวัยเยาว์
ตอนเด็กๆหนูก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบมีความฝันที่อยากจะประกวดนางงามตอนเด็กๆคือตั้งแต่ตอนอยู่มัธยมสามเนี่ยก็ได้รู้จักกับพี่เลี้ยงคนหนึ่งเขาก็ชักชวนหนูให้หนูไปประกวดนางงามปกติที่ไม่ใช่เป็นเวทีใหญ่ๆคือเป็นนางงามเดินสายเป็นเวทีประจำจังหวัดเวทีประจำอำเภออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนั้นก็เออชอบชื่นชอบการประกวดนางงามมาแต่ตอนที่ไปประกวดคือเราไม่ได้บอกพ่อบอกแม่นะคะว่าไปประกวดหรือว่าไปทำอะไรคือตอนนั้นก็ยังแอบไปอยู่เพราะว่ายังไม่กล้าบอกกับครอบครัวว่าเราอะเป็นสาวประเภทสองค่ะหนูก็ไม่กล้าบอกเลยแล้ว
เออ เออ อ๋อ แต่จริงๆแล้วความชอบนางงามเนี่ยมันมีตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
คือมันไม่ไม่ได้มีตั้งแต่เด็กคือเราเห็นจากทีวีได้ดูจากโทรทัศน์ก็ได้ซึมซับเรื่อยๆค่ะเราเห็นจากรุ่นพี่
เออ
ทิฟฟานี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แสดงว่าเราก็ต้องมั่นใจในตัวเองว่าเรามีความสวยพอสมควรถึงแบบว่าฉันจะต้องพิชิตมงกุฎทุกเวทีเลย
คือ อุ๊ยคือตอนแรกเอาจริงๆนะคะกว่าหนูจะประกวดได้รางวัลชนะเลิศอะหนูต้องประกวดถึงสามปีกว่าจะได้ที่หนึ่งคือนานมากเพราะว่าเอาจริงๆคือมันไม่ใช่ว่าเรามีความมั่นใจแล้วคือไปประกวดเราจะได้เลยคนอื่นเขาก็มีความมั่นใจความสวยมีความสามารถหมดเหมือนกันค่ะดังนั้นหนูก็เออพัฒนาตัวเองมาตลอดเลยแบบ
โอ้ อืมอืมอืม เออ
skill การเออการเดินการพูดการตอบคำถามในระหว่างการประกวดนางงามเดินสายเนี่ยค่ะคือทำเต็มที่มากๆ
สิริรวม เข้าวงการเนี่ย มาเนี่ยตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยเข้ามากี่ปีแล้วแล้วเริ่มต้นนี่คือจากนางงามเลยหรือเปล่า
ใช่เริ่มต้นจากนางงามค่ะตอนอายุสิบห้าค่ะตอนนี้อายุยี่สิบสามปีค่ะ
แปดปีเต็ม
ค่ะ
ฝ่าฟันกว่าจะแบบว่าวันนี้เป็นสุดยอดเป็นมิสทิฟฟานี่ที่ใครเขาบอกว่าสวยที่สุดในประเทศตอนนี้นะครับเดิมเป็นคนจังหวัดนครปฐม
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วเราอยู่บ้านเราก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ซอฟใสเล่นนมครกเล่นแบบว่า
อุ๊ยมีมีบ้างค่ะมีเล่นตุ๊กตุ่นตุ๊กตาแต่ต้องแอบพ่อแม่เล่นนะคะเพราะช่วงในวัยเด็กอะ
ตุ๊กตุนตุ๊กตา อ๋อพ่อแม่ไม่ เออ
หนูก็เป็นคนหนึ่งที่ขี้อายมากๆแล้วก็ไม่กล้าที่จะบอกครอบครัวว่าแบบเราเป็นแบบนี้ก็
เออเออ เออ
อาศัยช่วงประกวดเนี่ยแหละมีวันหนึ่งหนูอะถือถ้วยกลับมาบ้านเลยถือถ้วยถือรองเท้าส้นสูงกลับมาบ้านแล้วก็วางตั้งไว้แล้วพ่อก็ถามว่าแบบไปทำอะไรมา
เออ นี่เดี๋ยวก่อนนะ ถึงขั้นได้ถ้วยมาแล้วเนี่ยที่บ้านยังไม่เคลียร์กันอีกเหรอ
คือที่บ้านนะก่อนที่หนูจะไปประกวดหนูว่าเขาเด็กๆครอบครัวพ่อแม่ทุกคนต้องมีเซนส์ว่าเนี่ยลูกของตัวเองอะเออเป็นหรือว่ามีความ
เออ แล้วมีพี่น้องกี่คน
หนูเป็นลูกคนเดียวค่ะ
โอ้ลูกคนเดียวหัวแก้วหัวแหวนแล้วจุดที่เราอะเอาถ้วยพร้อมกับส้นสูงมาวางอายุตอนนั้นเท่าไหร่นะ
อายุประมาณสิบหกค่ะตอนนั้น
สิบหกแล้วที่บ้านทำไงอะ
ที่บ้านก็เขาก็มองแล้วก็เอาจริงๆคือตอนนั้นพ่อหนูเห็นคนเดียวพ่อหนูก็เดินมาที่ถ้วยเขาหยิบยกถ้วยขึ้นมาดูว่าไปทำเขาก็ถามหนูว่าไปทำอะไรมาหนูก็บอกว่าไปประกวดนางงามมา
เออ เออ เออ
เขาก็โอ้ความรู้สึกตอนนั้นคือหนูแบบเหมือนได้ปลดล็อกเลยนะคะพ่อเห็นแล้วเขาก็ยิ้มอะไรเขายิ้มยิ้มใส่หน้าเราอะไรอย่างเงี้ยมันดีใจแล้วก็แบบ โอ้โหคือการยอมรับจากคนข้างนอกอ่ะมันก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราได้รับได้รับการยอมรับจากครอบครัวนี่คือถือว่าเป็นแบบอะไรที่มันดีที่สุดมากๆเลยค่ะ
อืม แต่ในช่วงวัยเยาว์เราอะพ่อแม่มีแบบว่าห้ามมะห้ามตุ้งติ้งนะหรือว่า
มีค่ะมีอยู่แล้ว
ห้ามแต่งหญิงนะ
ใช่คือมีอยู่แล้วห้ามตุ้งติ้งคือทาครีมนี่คือยังทาไม่ได้เลยนะคะต้องแอบไปทาในห้องน้ำก็ดุนิดนึงค่ะ
แสดงพ่อดุเหรอ แม่ล่ะ
แม่ก็ดุค่ะก็แต่แม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะส่วนมากพ่อจะดุมากกว่า
แล้วเราก็กลัว
ก็กลัวค่ะ
แต่ดูแล้วเท่าที่คุยอะเหมือนร็อคเป็นคนที่ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะ
เออ
จริงๆตัวจริงเรียบร้อยไหมหรือเปรี้ยวปริ๊ส
ก็ มันก็แล้วแต่แบบสถานที่ที่เราไปด้วยค่ะแบบถ้าหนูไปเที่ยวแบบเออสถานที่เที่ยวกลางคืนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบมันก็ต้องมีเปรี้ยวบ้างมีสนุกบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่แบบบริบทที่หนูจะทำค่ะ
เออเออ เออ เออ เออแต่วันวันหนึ่งที่เราเลือกเส้นทางเราแล้วว่าอยากจะเป็นนางงามก็ประกวดมาตั้งแต่สิบห้ายัน
ก็แตกต่างกันไป ใช่นับไม่ได้เลยว่าเป็นกี่เวทีแล้วบ้างหนูว่าเป็นร้อยๆเวทีแล้วอะค่ะ
เออ แล้ว เวทีไหนที่แบบว่าเป็นเวทีที่แบบมีประสบการณ์ความทรงจำในการประกวดจะเป็นเรื่องแบบว่า happy หรือไม่ happy ก็ได้
หนูก็น่าจะเป็นเวทีนี้แหละค่ะเวที Miss Tiffany ค่ะก็คือ
อืม เพราะเคยประกวดมาก่อนด้วย
ใช่เคยประกวดมาก่อนในปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะตอนนั้นหนูก็ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะตอนนั้นหนูว่า
อ๋อ ปีนั้นโยชิป่ะ
ใช่ได้ที่หนึ่งไปค่ะแล้วหนูก็มองว่าแบบอุ๊ยการประกวดนางงามของเราอะเราประกวดตั้งแต่ตอนอายุสิบห้าแล้วจนมาถึงตอน
เออ
ตอนนั้นหนูอายุสิบเก้าที่ขึ้น
อืม
เวทีสองพันสิบเจ็ดอะค่ะหนูก็เออ
อือหือ
เอาจริงๆคือเราก็อยากได้รางวัลชนะเลิศแต่เราก็ไม่สามารถกลับไปประกวดอีกปีหนึ่งได้เพราะว่ามีกฎว่าแบบห้ามให้คนที่ได้รางวัลรองเนี่ยกลับไปประกวดและในปี สองพันยี่สิบ ค่ะกฎนี้ก็ได้หายไปก็คือให้รองเนี่ยสามารถกลับมาประกวดได้แล้วก็ขยายอายุถึง ยี่สิบเก้า เลยค่ะ
อ้าวนี่แหละเลยเป็นที่มาของคนก็เมาส์กัน ว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่าเขาก็เลยแบบว่าอยากจะให้แบบร็อคเนี่ยได้รางวัลเลยแก้กติกาทำให้หนูกลับมาประกวดได้
ค่ะ อันนี้หนูก็มองว่าโอกาสคือมันมาแล้วอะค่ะแล้วเอาจริงๆไม่ใช่มีหนูแค่คนเดียวที่เป็นรองกลับมาประกวดคือมีหลายคนมาก
อืม ตัวแบบ
มีพี่แซนมีพี่บุ๊กโอ้โหทุกคนเก่งแล้วก็มีความสามารถกันหมดเลย
เออ เออ
แล้วแบบนางงามสามสิบคนสุดท้ายปีนี้บอกเลยว่าทุกคนนะแกร่งมากๆแล้วก็มีความสามารถรอบด้านจริงๆค่ะ
แต่มีความรู้สึกว่าร็อคพูดเก่งขึ้นเนาะ ฮะ
ก็
แต่ก่อนจะแบบว่าไม่ค่อยแบบพูดแบบว่าเดี๋ยวนี้ไม่พูดคล่องแคล่วเราแบบไปฝึกหรือไปเรียนที่ไหนไหม
ใช่ก็มีเรียนเรียนมาด้วยค่ะเรียนที่เราไปเรียนประจำด้วยแล้วก็
เออ
การที่เข้ามาสามสิบคนสุดท้ายก็จะมีการ train จาก Beauty Mom ทั้งสามคนมีแม่ปอยแม่ซินดี้แม่ลูกเกดก็คือช่วย train นางงามในเรื่องของการพูดการเดินการ pose ถ่ายแบบแบบปังๆอ่ะคือ Beauty Mom ทั้งสามนี่คือสอนได้แบบดีมากๆค่ะ
เออแล้วคนก็บอกว่าเอ๊ะ ร็อคน่ะจริงๆอ่ะเขาเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะที่เขาพูดได้ทุกวันเนี้ยเขาท่องมาพูดแต่เท่าที่สัมภาษณ์แล้วเนี่ยฉันก็ถามแบบสดๆเขาก็ตอบได้นะคุณผู้ชมเขาบอกว่าร็อคเขาจะตอบเฉพาะคำถามที่เขาเตรียมมาจากบ้าน เนี่ยร็อคจะร็อคจะพูดยังไงกับคนที่เขาคิดอย่างนี้
แม่ ถ้าหนูจะต้องตอบคำถามที่เตรียมมาจากบ้านหนูคงต้อง list เป็นพันคำถามที่จะต้อง
เออ
คงนั่งอ่านเป็นพันหน้าค่ะกว่าจะตอบได้อันนี้คือมันหนูว่าการถามตอบแบบนี้มันก็เป็นอะไรที่สนุกแล้วคือมันเป็นการที่เข้าใจง่ายๆอยู่แล้วการที่ต้องเตรียมคำตอบมาจากบ้านคือ
เขาบอกว่าเนี่ยร็อคนะตอนที่ตอบอะไรนะมานะมานีปิติเจ้าโตเลยนะ
อืมคืออันนั้น
สงสัยเตรียมมาจากบ้านแน่เลย
มันคือการทำการบ้านก่อนที่เราจะประกวดอยู่แล้วหนูเชื่อเลยนางงามทั้งสามสิบคน
เออ ต้องเตรียมไว้หมดแล้ว
ต้องต้องมีการเตรียมการตอบคำถามอยู่แล้วมันเป็นเรื่องของปกติเลยเหมือนนักเหมือนแข่งกีฬาโอลิมปิกเนี่ยมันก็เหมือนนักวอลเลย์บอลของประเทศไทยอะค่ะก็ต้องซ้อมมีการซักซ้อมก่อนกว่าจะไปแข่งวันจริงก็เหมือนนางงามนางงามก็ต้องมีการซักซ้อมมีการซ้อมตอบคำถามมีการซ้อมเดินมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะของนางงาม
ซ้อมมา แต่มันโชคดีของเราที่คำถามมันเข้าปากเราพอดี
ใช่ ใช่มันเข้าปากเราพอดีมันตรงกับสิ่งที่เราได้อ่านและก็ได้เรียนรู้มาค่ะในตอนนั้น
เออ หลังจากนั้นทุกคนอึ้งมากเพราะว่าต้องบอกว่าร็อคเนี่ยคนจับตากันมานานมากเพราะหนึ่งทั้งสวยสอง จะได้ตำแหน่งหรือไม่ได้ตำแหน่งในปีเก่าที่ผ่านมา เธอก็ได้แบบว่าเป็นแบบนางแบบโฆษณา และก็ได้ไปเป็นแบบว่านางเอกไปเล่นหนังใหญ่อยู่ที่ประเทศจีนอีก
จีนใช่เรื่องไทเหมยลี่ค่ะ
ไทเหมยลี่ เดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องไทเหมยลี่แต่เขาบอกบอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่หลังจากได้รางวัลมาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เดินสายแล้วเขาบอกว่านี่ไง ล็อกน็อกคำถามแล้ว คนถามมาแล้วนางตอบไม่ได้แล้ว มีความรู้สึกในเวลาคนที่เขาจะคอยมาจับผิดเราเวลาตอบคำถามทุกครั้ง
โอ๊ยคือหนูอะไอ้วันนั้นน่ะคือเราก็พักผ่อนน้อยจริงๆคือจบจากวันประกวดเราได้นอนวันหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงค่ะแต่หนูก็มองว่าเออสิ่งนั้นที่เราผิดเราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนากันต่อไปแต่หนูมองว่าแบบเออการที่เราผิดวันหนึ่งมันมันไม่จำเป็นที่จะต้องเหมารวมไปว่าวันอื่นๆเราท่องมาหรือว่าเรามีสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเอาจริงๆคือผิดวันนั้นมันก็ในส่วนของวันนั้นน่ะค่ะเราไม่จำเป็นที่ต้องโยงไปในวันอื่นๆเลยค่ะ
เออ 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 แต่ก็เป็นแบบว่าจุดสนใจเหมือนกันเนาะ
ใช่มันทำ
ทำให้คนแบบเออมันก็มีประเด็นเนาะ
ใช่ทำให้คนแบบสนใจเสียงที่หนูจะพูดออกไปมากยิ่งขึ้นค่ะ
เออแล้วชีวิตเปลี่ยนไปไหม หลังจากที่เราเป็นแบบว่า Miss Tiffany สองพันยี่สิบ
โอ้เปลี่ยนไปเป็นอย่างมากเลยค่ะคือก็มีคนติดตามเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เวลาเดินทางแบบไปเที่ยวห้างอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนมาขอถ่ายรูปโอ้โฮก็ดีใจแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยจริงๆค่ะ
อืม เออ แต่จริงๆก็ต้องบอกว่าตัวร็อคเองก็เป็นคนที่สวยอย่างนี้ตั้งแต่เด็ก เห็นเขาบอกว่าไม่ได้ทำศัลยกรรมอะไรเลย ตรงแบบใบหน้านี่ของจริงหมด
ใช่ตรงใบหน้าไม่ได้ทำศัลยกรรมเลยค่ะแม้แต่จุดเดียวค่ะ
มันแบบละมุนมากเลยนะ คือพ่อแม่ตั้งใจปั้นมากเลยนะ เขาฝันอะไรมาก่อนไหมว่าแบบว่าจะมีนางฟ้าธิดาอะไรลงมาเกิดอ่ะ
ไม่ได้ฝันค่ะแต่พ่อหนูเคยเล่าให้หนูเรื่องเรื่องหนึ่งเหมือนตอนเลี้ยงหนูอะค่ะ
เออ เออ
เขาบอกว่าเวลาให้หนูนอนอะจะพลิกหัวตลอดไม่ให้เวลานอนหงายหัวจะแบนใช่ไหมคะ
เออ เออ
พ่อหนูจะจับพลิกซ้ายพลิกขวาอยู่ตลอดไม่ให้ไม่ให้นอนหงายอย่างเดียวอันนี้เขาเล่าให้ฟังนะคะพ่อ
คือคือเหลาหน้าจนหน้าเล็กเลยเนาะ
ใช่
เออ ไม่ต้องไปทำศัลยกรรมเนาะ พ่อแม่ตั้งใจเลี้ยง แล้วเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เราแบบว่ามาทำงานในวงการปุ๊บ ก็ได้ไปแบบประเทศจีนไปยังไงอะคะ
คือตอนนั้นน่ะหนูประกวดนางงามเวทีหนึ่งก่อนที่จะประกวดทิฟฟานี่อีกค่ะก็คือตอนนั้นก็ได้ไปเผยแพร่วัฒนธรรมแล้วพอดีคือแบบเหมือนเอเจนซีที่นู่นเห็นตัวเราแล้วเขาชื่นชอบในตัวเรามากๆเลยค่ะเขาก็เลยชวนที่จะไปเป็นตอนแรกเขาบอกว่าจะทำหน้าตอนนั้นหนูเป็นเด็กก็ยังไม่ทำหน้าอกใช่ไหมคะบอกว่า
อ่าฮะ อืม อืม
ชวนไปจีนจะไปทำหน้าอกให้ฟรีเลยนะเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมจะไปเป็นจะไปให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์โรงพยาบาลนั้น
เออ
กับความเป็นเด็กของหนูตอนอยู่ม หก แล้วก็ผมสั้นหัวโปกกับการเป็นพรีเซนเตอร์โรงพยาบาลคือมันไกลตัวหนูมากๆค่ะคือตอนนั้นแล้วเขาก็ติดต่อกลับมาคือเราก็ได้ไปจริงๆในตอนนั้นกูก็ดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณที่แบบอุ๊ยทางจีนให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมากแล้วก็ให้เกียรติเรามากๆเลยค่ะแล้วก็อีก
เออ
มีหนำซ้ำก็คือยังมีภาพยนตร์ให้เราเล่นอีกค่ะก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
เออ เออเพราะว่าเราไปเผยแพร่วัฒนธรรมไงเพราะว่าตัวหนูเอง่เนี่ยบอกว่าเป็นคนที่เรียนจบทางด้าน
ใช นาฏศิลป์ไทยมาค่ะ
นาฏศิลป์แล้วรำสวยมากตะกี้พี่ลองให้หนูตั้งวงแล้ว
ใช่นิดนึงนิดนึงได้ค่ะ
คือเป็นคนนิ้วสวยรำเลิศรำเลิศแบบนี้เรียนมาทางด้านนี้แต่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อเพราะเห็นบอกว่าจะรับปริญญาอยู่แล้วอีกไม่กี่วันนี้แต่
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเขามีกติกาว่าห้ามแต่งหญิงรับปริญญา
ค่ะ
แล้ว ขวัญลดาจะตอบว่าอะไรพักกันสักครู่นะครับกับรายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ by โก้ธีรศักดิ์ครับ ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ by โก้ธีรศักดิ์นะครับพูดคุยกับคนสวยนะครับ Miss Tiffany สองพันยี่สิบ นะครับน้องร็อคขวัญลดา น้องร็อคน้องร็อคเป็นคนที่มีความแบบ feminine สูงมากอ่ะ ดูแบบ มันมัน มันค่อนข้างแบบ ละมุนมาก
ค่ะ
น้องดูแลตัวเองยังไงอ่ะเผื่อจะเป็นแบบว่าเส้นทางสายใหม่ของลูกๆหลานๆในอนาคตเราเริ่มแบบ ทำอะไรยังไงแบบผิวพรรณตัวเติมมาถึงแบบดูละมุนอ่ะ
ก็ต้องดูแลตัวเองค่ะเรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วอย่างเด็กๆอะหนูเชื่อเลยว่าเด็กๆเด็กน้อยหลายๆคนอยากจะสวยไวแล้วก็อยากเห็นผลไวอะหนูมองว่าบางครั้งอะไรที่มันเห็นผลไวมันจะน่ากลัวแล้วมันจะไม่ปลอดภัยหนูมองว่าสาวประเภทสองก็ในเรื่องของการ
เออ เออ อืม
take ฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยหนูมองว่าการ
อืมอืมอืม
take ฮอร์โมนที่มาจากธรรมชาติเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะแล้วก็
อืม
อยากให้อย่ามองแค่แบบวันเจ็ดวันสามวันแล้วจะสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้อง
อืม
ในเรื่องของการทานอาหารเสริมเนี่ยก็ต้องเป็นเป็นไปอย่างสม่ำเสมอด้วยและที่สำคัญเนี่ยพวกอาหารหลักเราก็ต้องสำคัญออกกำลังกายดื่มน้ำเยอะๆทานผลไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ
อืม แล้วแบบว่าคนเขาก็บอกว่าขนาด ร็อคบอกว่าที่บ้านเราเป็นลูกคนเดียวจะทาครีมพ่อยังไม่ให้ทาเลยแล้วเอาเวลาที่ไหนไปดูแลตัวเอง
ค่ะ แอบทาในห้องน้ำค่ะ
จน อ๋อแต่ก็แล้วเริ่มแอบทาในห้องน้ำเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ในการดูแล
หนูเริ่มทาครีมจริงจังตั้งแต่ป สี่ ป ห้าเลยนะคะป
อ๋อ
สี่ ปห้านี่คือเด็กมากคือแบบ
ก็ประมาณเก้าขวบสิบขวบก็
ใช่ค่ะคือหนูอ่ะคือร้านแถวบ้านก็ขายครีมอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นแม่ทาแล้วก็แอบควักมาทาบ้าง
เออ เออ
ก็แอบควักมาทามาทาอุ้ยผิวมันก็นุ่มดีอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็ทาทาทามาตลอดเลยค่ะ
เออ
แม่คงสงสัยอะค่ะว่าทำไมครีมถึงหมดไวแต่แบบแม่ก็ไม่ได้พูดอะไรค่ะ
อ๋อแล้วเราแบบว่าเริ่มแบบทำทางด้านอื่นๆมีการ take ฮอร์โมนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของสาวประเภทสองประมาณมหนึ่งค่ะ
ประมาณอายุเท่าไหร่ถึงเริ่ม อ๋อก็เริ่มแบบว่าทันทีเลยเนาะ
ใช่ทันทีค่ะ
แล้วเรารู้ตัวว่าเราแบบว่าเราแบบเป็นผู้หญิง ในร่างนี้เนี่ย ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
หนูว่าประมาณช่วงอนุบาลสองค่ะคือ
อุ้ยอนุบาลรู้เรื่องเลยเนาะ
อนุบาลคือเราก็ชอบเล่นตุ๊กตาหนูรู้สึกว่าโอ้โหความรู้
เออ
เพื่อนชวนไปเล่นเตะฟุตบอลคือมันเหมือนใจเรามันไม่ไปอะค่ะใจเรามันไปกับเล่นผู้หญิงไปกระโดดหนังยางไปเล่นตุ๊กตาแบบนี้มากกว่าค่ะ
คือเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลย
คือเราก็รู้สึกตั้งแต่ตอนนั้นค่ะแต่มันก็แบบแต่ถามว่าเล่นกับเพื่อนผู้ชายลุยๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เล่นได้นะคะหนูก็ชอบแต่หนูมองว่ามันจะค่อยแบบเหมือน
อืม อืม อืม
up step ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆว่าแบบความเป็นหญิงในตัวเรามันจะยิ่งแบบว่าเผยแพร่ออกมาแบบมากขึ้นเรื่อยๆค่ะในเมื่อเราอายุมากขึ้นมากขึ้นแบบความชัดเจนตรงนี้มันก็จะยิ่งมากขึ้นค่ะ
แล้วตัวของขวัญลดาเอง
ค่ะ
คิดอย่างไรสำหรับ แอล จี บี ที คิว อะไรอย่างเงี้ยในประเทศไทย
อืม อะอย่างอันล่าสุดเลยค่ะหนูมองว่าหลายๆคนจะบอกว่าแบบอุ๊ยประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่แบบดีมากได้รับความเท่าเทียมเป็นอย่างดีแต่มันก็ยังมีจุดเล็กๆอย่างเช่นวันที่สามสิบเนี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
หนูจะต้องรับปริญญาใช่ไหมคะหนูก็ไม่สามารถแต่งกายตามเพศสภาพรับปริญญาได้
เออ แล้วอย่างนี้จะทำยังไงเนี่ย
ต้องทำ ตอนนี้หนูก็กำลังทำเรื่องค่ะยื่นกับอธิการบดีค่ะ
เออ
เพราะว่าหนูมองว่าแบบ
เพราะหนูจะไปแต่งชายพี่ก็มันก็ไม่ใช่แล้วนะ
ใช่คือใช่ก็คือถ้าใส่ถ้าใส่วิกผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยหนูมองว่าการแต่งกายตามเพศสภาพของเราเนี่ยแหละค่ะมันคือ
เดี๋ยวก่อนนะ
สิ่งที่ควรเป็นมากที่สุด
แต่งชายในที่นี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะเครื่องแต่งกายเหรอ
ต้องใส่วิกผมสั้นด้วยค่ะ
ต้องแต่งให้เป็นผู้ชาย
ใช่ค่ะทุกอย่างคือต้องเหมือนผู้ชายหมดเลยค่ะ
แล้วถ้าเป็นทอมล่ะ ก็ต้องแต่งให้เป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะ
อ๋อ สมมุตินะ อันนี้คือเรื่องสมมุติ เพราะว่าเหตุการณ์วันนี้ที่เราอัดเนี่ยยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง
อืมค่ะ
ถ้าสมมุติวันที่รับปริญญาจริงๆ แล้วเขาไม่ให้หนูแต่งเป็นผู้หญิงอย่างที่เป็นอยู่
ค่ะ
ต้องแต่งเป็นผู้ชาย ใส่วิกผมสั้น ชุดนักศึกษาผู้ชายรับปริญญา หนูจะทำอย่างไร
หนูก็จะแต่งหญิงแต่ไม่เข้าไม่เข้าไปรับพระราชทานปริญญาบัตรนะคะจะอยู่จะอยู่ที่หน้างานค่ะแล้วก็ถ่ายรูปกับครอบครัวค่ะ
ก็ยังไงก็จะแต่งหญิง
ก็ยังไงก็จะต้องแต่งหญิงแต่งกายตามตามเพศสภาพของเราเพราะว่าหนูคุยกับครอบครัวคุยกับพ่อพ่อก็บอกว่าไม่ได้คือแบบจะให้เรามาใส่วิกผมสั้นแต่งกายเป็นผู้ชายคือมันไม่ใช่ว่าเราทำผิดกฎนะคะแต่มันคือสิ่งที่เราพวกเราควรจะได้จริงๆนั่นก็คือการแต่งกายตามเพศสภาพค่ะ
อืม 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 และการยอมรับ ของคนทั่วไปอ่ะ
ค่ะ
ล็อกว่ามันมันเปิดกว้างมากน้อยแค่ไหนในสังคมตอนนี้
หนูมองว่าในกลุ่มของ generation ที่เป็น Gen Baby Boomer หรือว่า Gen X เขาจะมีความคิดที่มองว่ากลุ่มของ แอล จี บี ที คิว เนี่ยไม่มีตัวตนในสังคมแล้วก็ไม่ทำงานในด้านที่ดีๆได้หนูมองว่าสิ่งตรงนี้มันต้องเปลี่ยนกันที่ทัศนคติมากกว่าให้มอง เราที่ความรู้ความสามารถไม่ได้มองแค่แบบที่เพศภายนอกค่ะเพราะว่าเพศภายนอกมันไม่ได้เป็นตัวกำหนดอะไรเลยจริงๆแต่สิ่งที่เราจะมองเห็นนั่นก็คือแก่นของคนมันคือความรู้ความสามารถแล้วก็ทัศนคติของเขามากกว่าค่ะ
อืม และสิ่งที่เขาเรียกร้องกันอาทิเช่น
คำนำหน้า
คำนำหน้าหนูคิดว่ามันจำเป็นต้องมีไหม
หนูมองว่ามันจำเป็นค่ะ เพราะว่าอย่างหนูไปทำงานที่ประเทศประเทศจีนใช่ไหมคะ อย่างที่พี่โก้ถามมาก็คือ อย่างหนูขอวีซ่าอย่างเงี้ยค่ะ หนูต้องไปแสดงตัว ต้องยื่นเอกสารเยอะมากๆกว่าจะได้วีซ่าแต่ละครั้ง
อืม อืม
แล้วได้ครั้งหนึ่งก็คือ เจ็ด วันแต่ในสำหรับคนที่เพศสภาพกับคำนำหน้าตรงกันนะคะ
อืม
คือจะได้สามสิบ
อืม
สามสิบ วันเลยค่ะ แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องไปแสดงตัวด้วยกับสถานที่ทำวีซ่านั้นๆ คือดีมาก มันคือมันก็มันสะดวกกับเขา แต่ในฐานะที่เราแบบ ถ้าเราได้คำนำหน้าทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นค่ะ
และใครบ้างที่ควรจะได้เปลี่ยนคำนำหน้า จะต้องเป็นคนที่แบบว่าทรานส์เรียบร้อยหรือเปล่า หรือว่าคนที่แบบยังแบบครึ่งครึ่งกลางๆได้ในความรู้สึกของร็อค
ในความรู้สึกของหนู หนูมองว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจข้างในอะค่ะ คือถึงแม้ว่าภายนอกของเราอะค่ะ
อืม
จะเป็นแบบแน่นอนว่าคนที่จะเป็นคำเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนคำนำหน้าได้เพศสภาพเขาต้องตรงกับคำนำหน้าใช่ไหมคะ
อืมอืม
ก็ต้องดูจากเพศสภาพทั้งหมด
อืม
แต่ถึงแม้ว่าเขาจะมีจุดอ่ะอย่างจุดจุดหนึ่งที่เขายังอาจจะไม่ได้ทำ
เออ
แต่หนูมองว่าถ้าจิตใจเขาไปแล้วอะ หนูมองว่าเขาก็ควรจะได้รับค่ะ
เขาแต่งมาแล้ว อ๋อ และอย่างการสมรสล่ะ
ค่ะ
สมรสแบบเท่าเทียม มีความคิดเห็นยังไงที่แบบบางคนเขาบอกว่า เอ้ยมันไม่ได้นะ ควรแค่แบบว่า
พรบ
ใช้ชีวิต ชีวิตคู่ได้ก็พอแล้ว
อืม
เรามีความรู้สึกยังไง
เอาจริงๆ หนูมองว่าสิ่งที่เราได้เราก็ต้องอยากให้ได้ได้กันเท่าเทียมกันทั้งหมด ในฐานะที่เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อาศัยอยู่บนแบบสังคมไทยอะเราก็ต้องได้รับกฎหมายได้รับพรบตรงนี้เท่ากันทุกๆเพศค่ะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยค่ะที่
อืม
อยากจะให้ทุกคนนะคะทำความเข้าใจกับเรื่องตรงนี้ว่าสิ่งที่พวกเราเรียกร้องมันไม่ได้อยู่เหนือกว่าเลยค่ะ มันพวกเราเรียกร้องในเรื่องของความเท่าเทียมและความเสมอภาคจริงๆค่ะ
อืม และในฐานะที่เราตอนเนี้ยเป็นเหมือนไอดอลของใครหลายๆคน
ค่ะ
เราจะใช้มงกุฎของเรา หรือว่าเสียงที่เราเปล่งอย่างไร ให้เกิดประโยชน์กับสังคมและตัวเองและองค์กรทิฟฟานี่ยังไงครับ
หนูก็มองว่าสิ่งที่พวกเราเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำนำหน้าก็ตามหรือพรบอะค่ะคู่ชีวิตใช่ไหมคะแล้วหนูมองว่าสิ่งตรงเนี้ยที่พวกเราเรียกร้องอะค่ะมันไม่ได้เหนือกว่าแต่มันคือการขอเพื่อความเท่าเทียมดังนั้นหนูมองว่าทุกคนนะคะเกิดมามีคุณค่าในตัวเองหมดไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายหรือว่า แอล จี บี ที คิว และที่สำคัญเลยหนูก็อยากจะบอกให้ทุกคนน่ะเห็นคุณค่าของตัวเองมากๆแล้วก็เพิ่มศักยภาพของตัวเองมีความรู้ความสามารถที่เก่งและหนูมองว่าทุกคนเกิดมาไม่ว่าจะเพศไหนทุกคนต้องเท่าเทียมกันค่ะ
อืม อืม ต้องเท่าเทียมกัน
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็เนื่องจากว่าตัวเราเองเนี่ย เนื่องจากว่าทำงานตั้งแต่เด็ก แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีเขาเรียกความสามารถในการหาเงินเก่ง
ค่ะ
เลี้ยงดูตัวเองเก่ง แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เป็นผู้นำของครอบครัวหรือยังคะ
เกือบๆจะเป็นผู้นำแต่เอาจริงๆหนูก็
เออ
เรื่องเป็นผู้นำจริงๆก็ไม่กล้าใช้คำว่าเป็นผู้นำแต่หนูก็คอยช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวมาโดยตลอดตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยที่หนูไปประกวดนางงามเดินสายเงินที่หนูได้รางวัลจากการประกวดอะค่ะก็เอามาช่วยคุณพ่อคุณแม่จ่ายค่าเทอมอะเขาก็หนูว่าการที่เขายอมรับในตัวตนของเราได้จริงๆหนูมองว่าส่วนนี้อะค่ะที่หนูชช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวอันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เขายอมรับในตัวตนหนูได้เพราะว่าถึงแม้ว่าหนูจะเกิดมาเป็นแบบนี้แต่หนูก็ไม่ได้สร้างภาระเพิ่มเติมให้กับคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ
เออ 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 อืม ชีวิตมันดูแบบว่าสวยใสโรยด้วยกลีบกุหลาบหมดเลยเนาะ happy บางคนก็เลยอยากรู้ว่า เอ๊ะ เพียบพร้อมขนาดนี้ หัวจิตหัวใจมีใครดูแลหรือยังคะ
อ๋อก็มีคุยๆอยู่บ้างค่ะหนูว่ามันก็เป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราจะคุยๆกันกับเออใครก็ตาม
เออแล้ว แล้วคุยกันมานานหรือยังคะ
ก็สักพักหนึ่งแล้วค่ะ
เออ แล้วเวลาคุยเนี่ย คุยทีหลายคนไหมคะ
<laughs> ถ้าคุยหลายคนน่าจะเป็นเพื่อนค่ะแต่ถ้าคุยแบบคุยคนเดียวแบบนานๆน่าจะเป็นแบบคนพิเศษมากกว่า
อ๋อ ก็ดูดูกันไปก่อน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้อยากให้โฟกัสที่อะไรดีคะ
โฟกัสที่เออหน้าที่ของการเป็น Miss Tiffany ดีกว่าค่ะ
อืม ดูสิเขาตอบได้คล่องแคล่วว่องไวมากเลยนะ <laughs> เก่งไหม ไม่เก่งเนาะ
ค่ะ ไม่เก่งค่ะคือที่จุดที่หนูคอแข็งๆไม่ใช่อะไรนะคะหนูกลัวแบบ
เออ มงกุฎหล่น
ใช่กลัวมันเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แล้วมงกุฎอันนี้นี่คือหนักไหมคะ
ก็ตอนเนี้ยที่หนูใส่ก็ไม่ได้หนักนะคะก็เบาค่ะของ God Diamond คือแบบสวยมาก
อ๋อ และอย่างนี้เราประกวดเสร็จ เราจะได้มงกุฎไหมคะ
ได้ค่ะมงกุฎคือ
ที่นี่เขาให้ไหม
ได้ค่ะให้ค่ะ
ไม่ยึดคืนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มงเวียนด้วยค่ะคือให้ทำปีต่อปี
อ๋อ อ๋อไม่ได้เวียนไปไง
ใช่ค่ะ
อ๋อ เราได้ไปเลย ถ้าอย่างนั้นวันนี้ไหนๆมาแล้ว พี่ขอเป็นแบบเกร็ดความรู้แล้วกันเนาะสำหรับน้องๆ
ค่ะ
หรือว่าบางคนที่บางทีอ่ะเขาก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการยอมรับในครอบครัว ถ้าวันนี้หนูเป็นกระบอกเสียงได้ จะพูดกับน้องๆ หนูๆ ยังไง หรือพูดกับผู้ปกครองที่ฟังและบางครั้งเขาไม่เข้าใจเด็กๆยังไงเชิญค่ะ
อืม ค่ะ หนูมองว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเด็กเองแล้วก็ครอบครัวค่ะการสื่อสารให้เกิดความเข้าใจมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวลูกหรือว่าครอบครัวค่ะเราต้องหันหน้าคุยกันเพื่อหาตรงกลางแล้วก็เพื่อหาข้อที่ดีที่สุดดังนั้นหนูมองว่าการสื่อสารเพื่อให้เกิดความเข้าใจระหว่างตัวเด็กกับครอบครัวมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ
คือดังนั้นคนเราต้องคุยกันเนาะ
ต้องคุยกันเท่านั้นค่ะ
ชิงเงียบก็หนีกันออกจากบ้านกันไปหมด
ใช่ค่ะมันจะอาจจะเกิดแบบการทะเลาะกันดังนั้นน่ะการหันหน้าคุยกันพูดกันตรงๆเลยค่ะหรือว่า
เออ เออ ดูอย่างพี่ร็อคซิ
ถ้าไม่กล้าคุยก็
เอาส้นสูงวางพร้อมกับถ้วยรางวัล
ใช่ ค่อยๆแบบ หาวิธีการอะไรก็ได้ที่ทำให้เขารู้อะไรเงี้ยหรือแอบไปซื้อชุดผู้หญิงมาวางไว้ก็ได้แต่เขาก็หนูว่าพ่อแม่หรือว่าครอบครัวของแต่ละคนน่ะเขาจะมีเซนส์
ถ้ากระโดนฟาดล่ะ เออ
มีเซนส์ในการรับรู้ความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่จะเป็นของลูกตัวเองเนี่ยอยู่แล้วหนูมองว่าถ้าลูกคนนั้นน่ะคุยสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่หนูมองว่า
ยังไงเขาก็ต้องเข้าใจ
ครอบครัวทุกคนเข้าใจใช่ค่ะ
และยุคนี้ต้องบอกว่าไม่เหมือนยุคเก่าด้วย เพราะโลกมันเปิดมากมายเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยละกันสุดท้ายนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากให้น้องร็อคได้ฝากถึงแฟนแฟนหรือ เอฟ ซี ที่สนับสนุนน้องร็อคเรื่อยมา จนวันนี้เนี่ยพิชิตฝันสำเร็จแล้ว เชิญเลยค่ะ
ก็เราก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับร็อคนะคะในการประกวดครั้งนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะคะแล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจกันต่อไปในการประกวด Miss International Queen ด้วยนะคะ
เนาะสวยดูดีมีความสามารถนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกระบอกเสียงให้กับชาว แอล จี บี ที คิว ด้วยละกันเนาะวันนี้ต้องขอขอบคุณมาก
ค่ะ
ๆ เลยนะครับ น้องร็อคขวัญลดา รุ่งโรจน์อำภา Miss Tiffany สองพันยี่สิบ ครับ ขอบคุณครับน้องร็อค
ขอบคุณค่ะ
และคุณผู้ชมก็เช่นเดียวกันนะครับ สามารถติดตามเราผ่านช่องทาง Facebook Page ได้นะครับ Search พิมพ์ภาษาไทยว่ารายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ by Koteerasak กด Follow ติดตามแล้วก็ตั้งค่าให้เห็นเป็นหน้าแรกด้วยกัน ให้สมกับสโลแกนของเราชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์ไม่ต้องมาดู แต่ทุกวันนี้ที่ทุกคนต้องดูเพราะว่ามันคือรายการโปรดของคุณ วันนี้ผมดร Koteerasak พนุจริยา แล้วก็น้องร็อคต้องลาไปก่อนนะครับ เราก็มาส่งท้ายเนาะส่งท้ายปีอวยพรขอให้ทุกคนนะครับ
ค่ะ
เฮงเฮงรวยรวยๆ
อืม
มีความสุขคิดอะไรสมความปรารถนา
ใช่ค่ะ
และอย่าลืมนะครับ ติดตามรายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ เพราะต้องบอกว่าก้าวขึ้นสู่ ปีที่ เจ็ด ปีที่ แปด แล้วนะจ๊ะ รักกันไปนานๆนะ
อืม
วันนี้โก้กับร็อคลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ Happy New Year นะครับ
Happy New Year ค่ะ
บ๊ายบาย